เอเวอเรสต์รุ่นใหม่ Bi-Turbo รุ่นล่าสุดตัวท็อปสุด ราคาดีที่สุดในตลาดวันนี้ สีส้มจัดไป สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีใครที่ต้องการรถ พี พี วี สมรรถนะสูง รุ่นใหม่ไม่น้อยราคาดีๆ วันนี้สอศักดาจัดให้นะครับหลายคนที่ เห็นผมรีวิว ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสี ดำสีเทาดำวันนี้มา สีพิเศษสีส้มตัวท็อปสุดไทเทเนียมพัทเช่นเดียวกันสำหรับเอเวอเรสต์รุ่นใหม่หน้า Next Gen ก็แล้วกันตามชื่อรุ่นที่บน Ford Next Gen มาด้วยกันเรียก Everest Next Gen ด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด full สุดนะครับรถใหม่ก็เกือบ ล้านแปดกว่าเกือบล้านเก้า นะครับมาดูกันว่ารถผ่านมาประมาณ เกือบสองปี ราคาเหลือเท่าไหร่ สภาพเป็นยังไง เดี๋ยวสอศักดาจะ confirm สภาพให้ฟัง ตอนนี้ได้มาเป็นมือสองอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ จริงๆมือสองรุ่นนี้ก็ขายไปหลายคันแล้วนะครับเติมมาอีกหนึ่งคัน เพราะว่าในช่วง ราคานะครับถือว่าราคา ดีสุดในตลาดในช่วงนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัวท็อปสุดบนสุดของเอเวอเรสต์เราไม่รู้เราไม่นับถึงตัวตัวใหม่ที่เพิ่งประกาศประกาศออกมานะเพราะตัวใหม่เขาประกาศออกมาแล้วที่เป็นตัว สามจุดศูนย์ ดีเซลหกสูบตัวนั้นเปิดเปิดมาสอง สองกว่านะ สองจุดสองจุดสองเจ็ด ล้านนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับรุ่นนี้อยู่ประมาณ ล้านแปดไปปลายเกือบล้านเก้า อ่ะนี่ เพิ่งมาถึงเลยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี สองร้อยสิบ แรงม้านะครับระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติเกียร์ไฟฟ้านะครับ e-shifter สิบ speed body โครงสร้างสวยเดิมอยู่แล้ว warranty ศูนย์ยาวๆนะครับรถกลุ่มนี้คือได้ความสดความใหม่ และที่สำคัญท่านประหยัดไปทันทีประมาณ หกแสน บาท เพราะผมขายราคานี้ในราคาเพียงล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือตัวท็อปที่เป็นตัว Full Option นะครับนะ Matrix นะครับ Performance นะครับ Matrix แอล อี ดี Full แอล อี ดี นะครับกล้องกล้องรอบกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคัน นะเป็นตัว Full แล้วล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันว่าราคาดีสภาพดีนะครับรับประกันความพอใจ เพราะรถกลุ่มนี้คือเดิมทั้งคัน warranty ศูนย์ยาวๆนะครับพร้อมใช้งานยาวๆสบายๆได้ตัว full สุดแล้วนะครับได้ตัว full สุดไทเทเนียมพัทนะครับหลังคาซันรูฟนะหลังคา panoramic นะนี่เป็นไงยาวๆหลังคาแก้วยาวๆเลยยาว ขึ้นถ่ายข้างบนให้ด้วยนะฮะนี่ นะครับอืมอืม นี่ ก็มีการปรับแต่งในเรื่องของภายในนะครับ ในเรื่องของภายในที่จากตัวตัวเดิมนะครับ ก็จะเป็นจอ multi-touch นะครับใหญ่มากเหมือนเหมือนมีทีวีเหมือนมีอย่าสตาร์ทให้ดูเหมือนมีทีวีติดรถนะครับ ออกมาตอนแรกตกใจใส่จอมามันจอ ทีวีเคลื่อนที่นะครับเนี่ย ครับหน้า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 ปัดเรือนไมล์จะเป็น full นะครับเป็น full เป็นเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับเป็นดิจิตอลทั้งหมดไมล์เจ็ดหมื่นกิโลนะครับไมล์เจ็ดหมื่นกิโลระบบ safety ต่างๆ ขึ้นแจ้งเตือนตามหน้าปัดนะครับ เป็นดิจิตอลนี่ กล้องรอบคัน จอ multi-touch แอร์แยก นะครับเกียร์ shifter สิบ speed เบรกมือไฟฟ้า ระบบการขับขี่ parking sensor นะครับโหมดการขับขี่ มีให้เหมือนเดิมนะครับ มีให้เหมือนเดิมเป็น adaptive เป็น adaptive cruise control นะเป็น adaptive cruise control คือตอนนี้ถ้าเป็นรถ พี พี วี ในบ้านเราที่ประกอบไทยก็จะมีตัว Everest นี่แหละที่เป็นตัวบนสุดในเรื่องของฟังก์ชัน option และก็ในเรื่องของสมรรถนะ นะครับ แต่ข้อดีคือตอนนี้มาเป็นมือ สอง แล้วท่านประหยัดไปทันที หกแสน นะครับ ประหยัดไปทันที หกแสน นะครับ ได้รถสภาพใหม่ไม่น้อยตัวท็อปสุดนะครับ ไม่มีกักในเรื่องของออปชันนะครับล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะผมจะอ้อมไปดูภายใน ฝั่งผมอาจจะมืดนิดนึงแต่ให้อ้อมไปดูภายในคือการเล่นนะครับ การตกแต่งภายในเขาเนี่ยเหมือนรถ luxury car เลย นะครับรวมถึงตัวเบาะที่เป็นเบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าที่เป็นเหมือนเบาะ bucket นั่งกระชับหลังเหมือนแบบตัวนี้ ระยะคลิกอาจจะไม่คลิกแบบนี้นะเพราะว่าเกียร์มันชิดนะครับเป็นเกียร์สิบ speed ขับดีมาก smooth มากนะครับ smooth มากเพราะว่าเขาพัฒนามาตั้งแต่ตัวก่อนหน้านี้แหละตัวที่เป็นก่อนตัว change ละนะครับก่อนที่เป็นตัวใหม่นะครับเกียร์สิบ speed ตัวเนี้ย ขับดีครับสนุกมาก อืม ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆนะครับนะ ล้านสองเก้าเก้า สีส้มสีพิเศษสีเดิมทั้งคันนะครับแล้วก็มี kick sensor นะครับมี kick sensor ประตูท้ายไฟฟ้าก็เป็นก็เป็นต้นตำรับอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ อ่าการทำ option ในการเอ่อเบาะอะไรนะ ท้ายไฟฟ้านะครับท้ายไฟฟ้าแล้วก็เบาะไฟฟ้า อืมท้ายไฟฟ้าแล้วก็เบาะไฟฟ้า คือผู้นำผู้นำในเรื่องของการทำประตูท้ายไฟฟ้าแล้วก็เนี่ย เบาะแถวสามปรับแบบไฟฟ้าปกติจะมีในรถนำเข้านะครับปกติจะมีในรถนำเข้าแต่นี่คือรถที่ประกอบจำหน่ายในไทย นี่มีรุ่นเดียวเนี่ยไม่มีกักนะครับ <laughs> ไม่มีกัก แล้วได้ตัวเต็มและราคาดีนะครับราคาดีนะครับใครที่ชื่นชอบเอเวอเรสต์ จัดมาให้แล้วไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องรอนะครับมาพร้อมมีของเลยประหยัดตังในกระเป๋าแล้วก็รับซื้อขาย turn นะครับรับแลกรับ turn รับจบให้นะครับรับแลกรับ turn รับจบให้นะเขาจะเป็นหน้าหน้าหน้าหลังเป็น Full แอล อี ดี หมดเลยนะครับเป็น Full แอล อี ดี หมด สวยงามวิ่งตอนกลางคืนนี่เด่นมากในเรื่องของไฟเขา นะครับทรงคล้ายๆกับบูมเมอแรง นะสวยแจ่มนะครับเป็นแม็กยี่สิบนิ้วอยู่แล้วนะครับคือตัวท็อปของ พี วี เกือบทุกค่ายเป็นแม็กยี่สิบ two-tone นะรวมถึงตัว Everest ตัวนี้เช่นเดียวกันนี่ ให้ดูภายในเมื่อกี้อาจจะมืดๆนิดนึงแต่ได้ชัดแล้วนี่ นะ ตำแหน่งคันเกียร์ นะครับตำแหน่งการปรับโหมดการขับขี่นะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่ High สี่ Low แล้วก็ เป็นแบบแบบ part time เป็นแบบ part time ก็คือ หลังๆมารถ พี พี วี บ้านเราหรือรถกระบะตัว top ๆบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบ part time เพื่อประหยัดน้ำมันไงนะครับเพื่อประหยัดน้ำมันถ้า all four บางทีก็ หนักไปแต่ทุกวันทุกวันนี้ก็เกือบทุกแบรนด์ทุกค่าย ก็จะเป็นแบบ part นะครับแบบ part ไม่ไม่เป็น full time เหมือนกับ รุ่นเก่าๆที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับนี่คือสภาพอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่อยากจะรีวิวอย่างรวดเร็วให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นว่าผมมีรถอะไรเข้ามาบ้างนอกจากชมไลฟ์สดเป็นภาพรวมไปแล้วอาจจะยังไม่เห็นภายนอกภายในเลขไมล์แล้วก็สภาพก็เลยมาถ่ายคลิป สั้นๆนะครับช้าๆสั้นๆแล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นสีเห็นสภาพรถเห็นการ confirm จากสศักดาแล้วสนใจ Ford Everest นะครับ Ford Everest รุ่นใหม่ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับ Titanium Plus ตัวท็อปสุด Auto โฟร์ ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ เจ็ดหมื่น ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจ add ไลน์โทรที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ราคาดีที่สุดช้าไม่ทันมีคันเดียวสวัสดีครับ